ต่อเลย อะไร พูดอะไรเนี่ย อ๋อมันจะไปจบต่อให้เราไม่พบเหรอ
ไม่ขี้เกียจเล่นเล่น โซโล่ โจซ้อมดิซ้อมดิหาม
พี่กีตาร์หาย
ไม่ไปเก็บดี
วางไว้ตรงนู้น
นี่นี่ไงพอพอยกมาลงนี่หรอกเมื่อกี้แม่เอาไปไว้นู่นผ้าแม่ไว้ข้างหลังนู่น
โอ้เล่นยากมาก
โอ้
แม่เขายกผ้า
หายเลย
ๆปิดปิดปิดให้หน่อยปิดลำโพงให้หน่อย
ปิดลำโพงนะ
แม่ยกผ้าไปไว้ไหนเมื่อกี้
สอนโจแล้วโจมเละละ
ไว้ตรงนู้น
เออนั่นแหละ
โจมันชอบเหลวไหล เย้
เจอไหมลูก
ยังยังใช้ไม่ได้ถึงวันเลย
เห็นไหม